สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธี ขุดเอี่ยนครับพี่น้องครับน้ำบกละ น้ำในสานี่บกแล้วครับ นี่ที่ดินเริ่มแตกเขิบ เคลื่อนแตกเขิบเนาะ มันเริ่มเหนียวเหนียว ตอนนี้มาเจอ มือขุดเอี่ยนของหมู่บ้านเลยแหละครับนี่ ได้จักตัวละ เพิ่งได้สอง
ตัวน้อย
ตัวน้อยๆกำลังแสบ ดินเหนียวข้างเนาะ
เดียวครับ
เห็นหูนบ่น่ะ
เอียนหน่อยครับเพิ่งเดือนเดียว
โอ้เห็น เพิ่งแต่มาขุด
ครับ
บ่ทันคนอื่นบ่มาแข่งขันบ่
บ่ครับ
มีเฮาผู้เดียวจ้ะโอ้ตัวน้อยๆเนาะลูกมันเนาะ
ลูกมัน ลูกปล่อยปลา
เพิ่นบ่ได้ปล่อยปลามาสานี่แต่ก่อนน่ะ
อันอาจารย์เพิ่นปล่อยตัวตอนเพิ่นเลี้ยงหมู บ้านเพิ่น
เพิ่งจะเริ่มขุดว่าซั่นจ้ะ
ครับ
ก็ได้ เบิ่งล่ะ โอ้ มาขุดจักมื้อแล้วนี่
โอ้ยผมหกก็มาหวาน
ห้อยนั่นเด้ห้อยเก่า
ห้อย พระเจ้ามางัดเบิ่งตัว ตัวฟังมึงหวาน เมื่อก่อนนี่ไหมฟังมัน
เอ้ามันมีเสียงคือกันบ่ครับมาฟังเบิ่ง
แข็งแล้วเนี่ย ครับมันเสียงคือกันไปไต่ เก็บไปปล่อยสาบ่
เออโอ้ตัวน้อยๆลูกมันเนาะ
ครับ ไม่ไหวมันก็ตาย
แม่ ได้ลูกมันตัวน้อยเอาไปปล่อยซะ
เห็นหูมัน ไก่หูเลย
เห็นหูบ่นี่
บ่ครับ
มันยังอันอยู่บ่
นี่เห็นหูตัวเดียวตรงผมบอก
โอ้นั่นเออนั่นนั่นเห็นหู
ได้แล้ว
โอ้ตัวนั้นหูนี่เอาไปแล้ว
ครับไม่ได้เดือด
โอ้นั่นเนาะห้อยโอ้นี่เลยซับถึงตัวมันบ่
เอาแหลมแทงไว้
โอ้แหลมแท่ง
ครับ
หมายถึงว่าเขาเห็นแล้ว
ครับ
แหลมแท่งไว้ก่อนเลย
แทงไว้ก่อนแล้วแต่น้ำมันไปไกลไง
โอ้ ลองขุดให้เบิ่งจักตัวเบิ่ง อยู่หม้องใด นั่นเดี๋ยวมันห้อยมันไปบ่น่ะ
บ่ เป็นอะไรหูดีกว่า เลือดตีน
ฮะ
เลาะอยู่บริเวณไหนเกาะกัน
บ่ โอ้มาเฮามาจอบฟังนะ
ครับ
โอ้ยเอียนมันก็ห้องกันตัวนี้
เอาเวลามันดีดตัวเลย
โอ้
เวลาไปขี่ตัวแม่มันดีดตัวไป หูหน่อยอยู่เจอตัวใหญ่เลยหูน้อย มันห้องมันหมุน
มันหมุน มันก็เลยเป็นเสียง
ครับ มันเลยมีเสียง
ก็แกะก็แกะ บ่เห็นฮูมันบ่ฮะ ได้แล้วบ่ เห็นบ่ ตัวน้อยๆ ลูกมัน โอ้ นี่ยังบ่ทันใหญ่แฮงเนาะ กำลังพอกิน ต้มกินเบิดโต ว่าเฮ็ดไปมาเลย ข้าวแลงย้อนได้นี่เนาะ
ครับ
โอ้ นี่เหล็กแท่ง นี่อุปกรณ์อย่างหนึ่ง
นี่มัน ผมแท่งให้มันอม
ได้บ่
ได้เจ็ดตัว
โอ้ ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวหนึ่งมาขายผมว่า 9 ขีด
โอ้ ตัวเดียวน่ะ
ครับ
9 ขีด
ครับ
ป๊าด ติโต พ่อเย็นแม่เย็นบ่ออกหูบ่
บ่
โอ้
มันขาดคู่
มาหาอาจารย์เพิ่นบ่อันนั้นตัว
บ่ครับ เพิ่นว่าให้มัน อันนี้มันน้ำมุมแหละ ตัวนี้